สามีไอซ์อภิษฎาไม่กลับไทย 15 ตุลาคม 2022 สามีไม่กลับไทยมาด้วย ไอซ์อภิษฎาเผยชีวิตล่าสุด สามีไม่กลับไทยมาด้วย สืบเนื่องจากประเด็นร้อนแรงที่มีในไอจีปริศนาออกมาโพสต์ว่ามีสามีคนเดียวกับไอซ์อภิษฎา และถูกเปิดเผยว่า แฟนของไอซ์นั้นได้เล่นแอปหาคู่ทุกวัน แต่ยังว่าดาราสาวไม่ได้แคร์ใดๆ ทางด้านผู้จัดการของไอซ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกิดเรื่องนี้ว่ายังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ และไอซ์อยู่ระหว่างเดินทางไปต่างประเทศกับสามี ล่าสุดสาวไอซ์ได้โพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมนับเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกหลังเกิดเรื่องดังกล่าว พร้อมเช็คอินอยู่ที่สหรัฐอเมริกาท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาแสดงความเห็นชมความสวยของแม่จำนวนมาก บางก็เข้ามาให้กำลังใจแต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนเข้ามาแสดงความเห็นถึงประเด็นข้างต้นว่าข่าวตรึมทำไมมีแต่คนขุดขุดผู้ชาย เห็นเขาเห็นเรา แต่ไม่ยักจะเห็นหวานใจเขา เพราะเขาปิดเราเลยไม่เห็นเขาเลย ฉันเห็นเงาในกระจกเป็นต้น และพิธีกรอารมณ์ดีป๋อมแปมนิติ ชัยชิตาธรหนึ่งในเพื่อนสนิทของไอซ์อภิษฎาเครืองคงคา ที่กำลังตั้งท้อง 5 เดือน กับแฟนหนุ่มชาวฝรั่งเศส ได้อัปเดตชีวิตของว่าที่คุณแม่ ให้ได้ฟังว่าตอนนี้สามีไอซ์ยังไม่กลับมา ยอมรับว่าไอซ์มีความคิดมากตามประสาคุณแม่มือใหม่ เพราะหลายคนก็จับจ้อง แล้วก็มีเบื้องหลังที่รู้กัน นี่ก็รู้สึกว่าถ้าวันไหนอยู่กับเพื่อนก็อยากจะให้มีเวลาที่ enjoy ที่สุด ตอนนี้ท้องไอซ์น่าจะประมาณ 7 เดือน มันก็กลมๆ ให้เห็น ได้หลานสาวก็ดี หลานสาวจะเลี้ยงให้กากัน ถ้าเอามาให้เลี้ยงนะ ตอนแรกทายไว้เป็นผู้ชาย เพราะว่าคือช่วงนั้นไอซ์เขาดูบู๊ลุยๆ แต่ผิดก็ไม่เป็นไร นางอยากได้ผู้หญิงนะ หรือนางไม่ได้คิดมากเท่าที่จำได้ เหมือนพูดว่า เป็นผู้หญิงก็ดี นางก็เป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้ว มาวันนี้ไอซ์อภิษฎาอัปเดตชีวิตล่าสุด ดักคอคนสงสัยอยากถาม โดยเธอได้เคลื่อนไหวโพสต์คลิปสั้นๆ ลงอินสตาแกรมเป็นคลิปขณะที่นั่งอยู่บนเครื่องบิน พร้อมแคปชั่นระบุว่ากลับละเผื่อคนถามหาท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับหลุดโฟกัสทักความสวย บางส่วนก็บอกแม่กลับมานอนพักผ่อนนะแม่นะ บอกเลยว่าการเวลาทำอะไรสาวไอซ์ไม่ได้เลยล่ะค่ะ